สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่อง พ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้องครับ พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เช้าวันเสาร์ที่ เก้าพี่น้องเช้าวันเสาร์ที่เก้าเออเช้าวันอาทิตย์ที่เก้าประทานโทษ เช้าวันอาทิตย์ที่เก้ามีนาสองห้าหกแปดนะพี่น้องเนาะ นะครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้อง นะครับ วันศุกร์งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะก็คงเสียใจพี่ให้น้องสมหวังผิดหวังเสียใจดีใจกันมาแล้ว ก็หูจักแนวทางกันแล้วว่าแนวทางมาตัวใดออกตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับแนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์มีเข้ามีหลุดพี่น้องแต่ว่าสิให้หลุดเบิดนะ หน่อยที่สุดพี่น้องต้องมาละ สองสามอาจารย์ต้องมาพี่น้องนะครับหน่อยที่สุดสิหลุดหายพี่น้องถ้ามันหลุดมันหายจับคู่ว่าเขาก็ยังมีวิ่งมีหลุดพี่น้อง นะครับ สำหรับแนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องนะครับเนาะ นะครับพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีนะครับเนาะสิพาไปตามแนวทางของ ปู่อุดรเด้อพี่น้องเด้อ ของปู่อุดรนะครับ แนวทางของปู่อุดร งวดที่ผ่านมาหลุดเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังเพิ่นก็แก้ไขให้พี่น้อง มีแก้ไข นะครับ มีคัดสรร นะครับ สิเอามาให้ ให้พี่ให้น้องนะครับเนาะพิจารณากันนะครับการแก้ไข ท่านที่ท่านด่วนพี่น้องนะครับเนาะ บ่ได้นิ่งเฉยพี่น้อง อาจารย์เพิ่นปู่เพิ่นก็บ่ได้นิ่งเฉยพี่น้องบ่อยากให้พี่น้อง เสียใจพี่น้องนะครับเพิ่นก็แก้ไขมาให้คือเก่าพี่น้องนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวไปใส่วันที่กันสักก่อนพี่น้องวันที่สิบสองนะวันที่สิบเป็นวันสากลไม่ออกนะครับวันที่สิบพรุ่งนี้ไม่ออกนะครับไปออกวันพุธนะครับเนาะ นะครับวันที่สิบสองเด้อ วันที่ สิบสอง นะครับ ผมเป็นเสียวันศาสตรี สตรีคนว่าวันเสาร์วันสตรีมาสตรีสากลมาออกสบเนาะสิบสองนี่เนาะ หนึ่งเขาพัฒนาแล้วเด้อลาวนี่ก็ได้มีนาคม นะครับ เป็นไปได้สุอย่างเด้อ มีนาคมนะครับ วันสตรีโลก <laughs> หกแปด นะครับบนแน่นอนเด้อหกแปด หนึ่งสองเป็นวันสำคัญของเขาเออวันที่สิบนั่นดอกเป็นวัน วันที่สิบเป็นวันสำคัญของ ลาวพี่น้องเลยบ่ออกเลื่อนมาออกพุธที่สิบสองเด้อ ลาวพัฒนาปู่อุบล เออปู่อุดรเห็นบ่ ลาวพัฒนาเด้อพี่น้อง ปู่อุดรเนาะครับเนาะ นะครับลาวพัฒนาปู่อุดรนะครับเนาะ มาเบิ่งเพิ่นวิ่งบนล่างเอียงพี่น้อง วิ่งบนล่าง นะครับวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่างปู่อุดรวิ่งบนล่างศูนย์ กับสามพี่น้อง นะครับ พี่น้องมักกะจัดเด้อพี่น้องเด้อขัดกะพันแนวทางมีเข่ามีหลุดได้นะครับ ทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้องนะครับมีเข่ามีหลุดเบิด นะครับ นะครับ การจับคู่พี่น้อง นะครับการจับคู่เนาะ การจับคู่ของปู่อุดรพี่น้องนะครับเดี๋ยวพ่อใจดีสิจับคู่ให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณากัน นะครับเพิ่นจับคู่ยังไงแน่เนาะ จับคู่ปู่อุดรเนาะ นะครับ ศูนย์ สามนะครับ ศูนย์ สี่นะครับ ศูนย์หกพี่น้อง นะครับ ศูนย์ เจ็ดพี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่อุดรพี่น้องจับคู่ให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณา เบิ่งกันพี่น้องพี่น้องมักก็ค่อยจัดขัดก็จังผ่านเด้อ พี่น้องให้ติดตามอาจารย์ได้คือติดตามอาจารย์นั้นพี่น้องนะครับ ชุดที่สองพี่น้องชุดที่สองสามอะไรนะครับเนาะไปเบิ่งกัน สาม หก สาม เจ็ดพี่น้อง สาม แปด สาม เก้า นี่คือแนวทางของปู่พี่น้อง นะครับของปู่อุดรพี่น้องจับคู่ให้พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ นะครับ นี่ครับพี่น้องนี่คือแนวทางของปู่อุดรพี่น้องนะครับเนาะ วันที่สิบสองมีนาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่อุดรวิ่งบนล่างศูนย์กับสามเด้อ จับคู่ให้ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หกและศูนย์ เจ็ดพี่น้อง นะครับ สาม หก สาม เจ็ด สาม แปดและสาม เก้านี่คือแนวทางของ ปู่จับคู่ให้พี่ให้น้องนะพี่น้องเนาะพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่อุดรกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ขอฝากไว้ที่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ